มีเพื่อนๆขอมาว่าให้พูดตามแม่หนึ่งวัน
เออ
มาดูกันว่าวันนี้แม่จะสติแตกตอนไหนครับ
เออ
อะไรกันอีกเนี่ย
อะไรกันอีกเนี่ย
พวกเธอทำอะไร
ทำอะไร
เวท
บี
ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ๊ยดูอีบ้าไม่มีอะไรทำมาวันหนึ่งเนี่ยมีคิดได้แค่อยากจะกวนประสาทแม่ให้มันมีความสุขแค่นั้นเลยใช่ไหม
โอ๊ยมีบ้านเนี่ย
สวัสดีครับ
ทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตามใจเธอนะครับ
วันนี้เขามาอยู่กับเราสองคนอีกแล้ว
อ่ะมีอะไร
มีเพื่อนๆขอมาว่าให้พูดตามแม่หนึ่งวัน มาดูกันว่าวันนี้แม่จะสติแตกตอนไหนครับ
เออ
บุ้ม ไปรอชมในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ
โอเค
ไปดูกันเลย
ไป
Let's go
อะไรอีกแล้วเนี่ยอะไรอีก อะไร อะไรกันอีกเนี่ย
อะไรกันอีกเนี่ย
พวกเธอทำอะไร
ทำอะไร
ไปไกลๆเลยนะ
ไปไกลๆเลยนะ
ตามมาทำไมไป
ตามมาทำไม ไป
สัตว์ทิ้ง
ตัดแม่งทิ้ง
เดินตามมาทำไม
เดินตามมาทำไม
เบสน่ารำคาญ
เด็กน่ารำคาญ
เบส
บี
ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ๊ย เบสไปไกลๆน่ารำคาญ
เบ ส ไปไกลๆน่ารำคาญ
เธอให้มันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรวะ
คลิปอะไรเนี่ยคลิปอะไรให้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
คลิปอะไรเนี่ยให้ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
น่ารำคาญ
น่ารำคาญจริงเลยว่ะ
เอ็งมายืนทำอะไรเกะกะมากเลยไปไหนก็ไปไป โอ้ยสัตว์เอ้ย ไม่ต้องตามมา
ไม่ต้องตามมา
เหมือนเป็ดเลย
โอ้โหนกมันเอาอะไรเข้ามาทำรังวะเนี่ย
โอ้โหนกเอาอะไรเข้ามาทำรังเนี่ย
กวนตีนขมับแม่ง
เก็บเร็วๆ
เก็บเร็วๆ
อุ้ยลูกอีบ้าเออไม่มีอะไรทำมั้งวันหนึ่งเนี่ยไม่คิดได้แค่อยากจะกวนประสาทแม่ให้มันมีความสุขแค่นั้นเลยใช่ไหม
โอ้ยลูกอีบ้านเนี่ย ไม่คิดอะไรทำเลย
พูดสิพูดสิอยากพูดเราพูดตามไม่ได้เร็วๆพูดไปเลย
พูดไปเลยเร็ว
อยากรู้ว่าสมอง ไหนความจำดีแค่ไหนเอาอยากพูดตามไม่ใช่เหรอเอาพูดสิพูด
ๆไหนความจำดีแค่ไหนพูดตามไม่ใช่เหรอพูดสิพูด
เอามั่วแล้วเนี่ยแค่นี้ก็พูดมั่วแล้วเนี่ยสนุกเนาะสนุกมากสนุกมากจริงๆไม่มีอะไรจะทำในวันๆนึงเนี่ยหาเรื่องแต่แกล้งแต่ปั่นแต่ประสาทแต่แม่
สนุกเนาะ สนุกมาก สนุกเหลือเกิน แล้ว
เอออยู่ความสุขอยู่แบบสงบสุขไม่เป็นจะต้องให้โดนด่าให้โดนอะไร
ซื้อสั่งส่ง
พูดต่อสิทำไมไม่พูดต่อล่ะแค่นี้พูดตามไม่ได้แล้วเหรอความจำมันสั้นหรือว่ายังไงอ่ะ
พูดต่อสิทำไมไม่พูดต่อสิ ความจำไม่สั้น ได้ยังไงอ่ะ
จะเดินตามมันทำไมวะ
จะเดินตามมาทำไมเนี่ย
คือว่าคนเป็นสันนิบาตเด็ก เด็กอยู่ว่างๆเนี่ยเองมารดน้ำหญ้าเนี่ยเร็วๆเนี่ย
อยู่ว่างๆเนี่ยเองมารดน้ำหญ้าเนี่ยเร็วๆแม่เคยเห็นเองรดหลายวันแล้วเนี่ยหญ้าตายหมดแล้วเนี่ย
นี่แม่ไม่เคยเห็นเองรดหลายวันแล้วเนี่ยหญ้าตุยห่ามาแล้วมั้ง อ่ะแล้วยืนเฉยๆทำไมไม่ช่วยกันจับอ่ะไม่ช่วยกันขี้ออกอ่ะ
แล้วยืนเฉยๆทำไมอ่ะไม่ช่วยกันจับอ่ะไม่ช่วยกันขี้ออกอ่ะ
ลูกอีเวน
ขี้ออก
ลูกอีเวน
ลูกอีเวน
อ้าว เนี่ยขี้หมาเนี่ย
เนี่ยขี้หมาเนี่ย กินขี้
มาสิพูดตามสิ
มาสิพูดตามสิ
มาสิ
เอาสิ
ยิงแม่งเลย
ย่า ย่า ย่า
เนี่ยปิโป้เนี่ยซื้อมาไม่เห็นใคร
เนี่ยปีโป้เนี่ยซื้อมาไม่เห็นมีใครกิน
กูเป็นศูนย์กูเป็นศูนย์ศูนย์
ปิด
ปิด
ไม่เห็นมันน่ารำคาญพอได้แล้วมั้ง
เบรกมันน่ารำคาญพอได้แล้วมั้ง
ว่างมากในชีวิตเนี่ย
มองมองเลยอ่ะ
ว่างมากไม่รู้จะไปหาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตมั่งมันเดิน
ว่างมากก็ไม่ได้หาทำอะไรที่เป็นประโยชน์
พูดอะไรก็พูดไม่ตรง พูดอะไรก็พูดตามไม่ถูกไหนบอกจะพูดตามทุกคำทุกประโยคไง
พูดอะไรก็พูดตามไม่ถูกพูดไม่ตรง
พูดยังไม่ครบเลยเนี่ย
พูดยังไม่ครบเลยเนี่ย
มีดรำคาญไปไกลดีไป
เตะรำคาญแต่ไกลๆดิ
น่ารำคาญมากเลยวันๆนึง
น่ารำคาญมากเลยมันเนี่ย
ไปไกลๆรำคาญอุ้ย
ไม่ไกลๆรำคาญเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวก่อนต้องการอะไร
เดี๋ยวก่อนต้องการอะไร
เอาจะถามจริงๆว่าต้องการอะไร
ถามจริงๆว่าต้องการอะไร
เองต้องการอะไรบอกมาเออแม่จะให้ต้องการอะไรแล้วก็ไปไกลๆส้นตีนด้วย เอาไม่เอาใช่ไหม ต้องการอะไร
ต้องการอะไร
เอา เร็วๆต้องการอะไรบอกมาแล้วจะไปไหนก็ไป
ต้องการอะไรไปไหนก็ไป
เอาไม่ต้องการใช่ปะ
ไม่ต้องการใช่ไหม
เออกะว่าจะให้สัก200แล้วก็ไปเนี่ย ต้องการหรือยังจะเลิกได้หรือยัง ไอ้หน้าเงิน เออไปได้แล้วไปพอ
เอามาก่อนเลยเอามาก่อนเลย
อ้าว ไม่พูดตามแล้วเหรอฮะไม่พูดตามแล้วเหรอ ไปไกลๆ
เอามาก่อน
เออเดี๋ยวให้ไปก่อนไปก่อน ดูอีหน้าเงิน เฮ้ย น่ารำคาญไปทั้งพ่อทั้งลูกเลยไปเด็กก็ไป
เกือบโดน
โอเคพอยัง
พอแล้วได้สิ่งที่ต้องการแล้วครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า